ถ้าเกิดดูดไขมันนะคะ แล้วไม่ใส่ชุดรัดจะเจอกับอะไรบ้างมาฟังเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นคลื่นเป็นไตนะคะ แล้วก็จะย้วยแล้วก็จะหย่อนจะไม่กระชับจะไม่ได้หุ่นแบบที่ต้องการ การใส่ชุดรัดสำคัญมาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากดูดไขมัน ไม่ว่าหมอจะเก่งเทพเจ้าขนาดไหน ถ้าคุณไม่ใส่ชุดรัดตามที่แพทย์สั่งเจ๊งทุกรายแล้วโทษคุณหมอไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นเด็กสาวนะคะที่มีความเต่งตึงมากๆตั้งแต่แบบ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ผิวหนังยังเต่งตึงแล้วก็ไม่ได้อ้วนมากอะ่ะ เวลาดูดไปแล้วว่าใส่ หนึ่ง เดือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงห้ามถอดเลย แล้วก็ต้องแน่นตลอดเวลาเอาอยู่ค่ะ แต่ถ้าอายุเริ่มแบบแตะ สามสิบ ถึง สามสิบห้า อะไรเงี้ยต้องใส่ สาม เดือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้าอายุเกิน สี่สิบ แตะ สี่สิบ เลยไปอ่ะต้องใส่ หก เดือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้สำคัญมาก สมัยที่เอดูแหละเอใส่ หก เดือน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่คลื่นไม่ย้วยไม่ไตเลยนะคะ คุณหมอจะดูดเก่งแค่ไหนแต่ถ้าคุณปล่อยให้มันเป็นช่องว่างเลยหลังจากดูด มันเหมือนการทำผิดหลักที่แพทย์สั่งที่เป็นสิ่งเคร่งครัดนะทุกคน ดังนั้นการใส่ชุดรัดสำคัญมากค่ะ ต้องใส่ชุดรัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามที่แพทย์สั่ง และต้องแก้ขนาดชุดรัดให้แน่นตลอดเวลาด้วยค่ะ